บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับวันนี้ เป็นคลิปวิดีโอที่จะนำเสนอเรื่องราวของหนังสือ ซึ่งเป็นหนังสือผมที่ได้เขียนในแต่ละเล่มก็เลยอยากจะนำเสนอพี่น้องแล้วก็พี่น้องก็สื่อมาบอกว่าอาจารย์ ช่วยแนะนำหนังสือในแต่ละเล่มหน่อยก็อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับพี่น้องที่ได้ร่วมแนะนำมานะครับวันนี้เราจะ แนะนำหนังสือเล่มแรกเลยนะครับ นะครับหนังสือถ้าเป็นภาษาอาหรับจะใช้คำว่าชะมาอิลุลมุฮัมมัดียะห์ นะครับแล้วก็ภาษาไทยก็แปลว่าบุคลิกภาพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เล่มนี้นะครับเป็นการรวบรวมโดยอิหม่ามติรมิซี นะครับซึ่งเป็นเจ้าของสุนันติรมิซี เป็นนักวิชาหะดีษนักรวบรวมหะดีษลำดับ สี่ นะครับรองจากอบูดาวูด นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ย อุลามะได้ลงมติเป็นเอกฉันท์นะครับว่า หนังสือที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องบุคลิกภาพของท่านนบีที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของ หนังสือของชะมาอิลุลมุฮัมมัดียะห์ ก็คือหนังสือเล่มนี้ที่ผมแปลเป็นภาษาไทย นะครับ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมดนะพี่น้องเอ่อห้าสิบห้าบทนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่สลัฟได้กล่าวว่าใครมีหนังสือเล่มนี้อยู่ภายในบ้าน อยู่ภายในบ้านของเขาเท่ากับว่าท่านนบีมุฮัมมัดอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย นี่เป็นการเปรียบเทียบที่คมคายมากแล้วก็ชัดเจนมากนะครับ อุลามะในยุคหลังเนี่ยบอกว่าใครต้องการฝันเห็นนบีให้อ่านหนังสือชะมาเอ็นเล่มนี้เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะบอกถึงคุณลักษณะของท่านนบี ฉะนั้นในความฝันเนี่ยคนที่มาอ้างว่าเป็นนบีในความฝันจะต้องมีลักษณะอย่างที่หนังสือเล่มนี้บอกถ้าหากว่าคนที่มาอ้างในความฝันว่าว่าเป็นนบีแต่ไม่ใช่ลักษณะเหมือนกับหนังสือเล่มนี้บอกนั่นหมายรวมว่าก็ไม่ใช่นบีนั้นบรรดาอุลามะในยุคหลังๆถึงบอกว่าใครอยากฝันเห็นท่านนบีให้อ่านหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่ ผมใช้เวลาแปลทั้งหมดเนี่ยหนึ่งปีกว่ากว่าจะทำเป็นเล่มก็สองปี ประมาณสองปีนะครับ เราจำหน่ายเล่มละสี่ร้อยห้าสิบบาทถ้าพี่น้องซื้อทางเพจ Mureedtv ก็รวมค่าส่งก็ห้าร้อยบาท หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือสามัญประจำบ้านซึ่งบ้านมุสลิมทุกคนจะต้องมีครับ เพราะไม่มีมุสลิมคนใดที่ไม่อยากรู้ว่าท่านนบีมีบุคลิกภาพอย่างไร การกินการนอนการดื่ม ลักษณะของท่านการเดิน นะครับวิถีชีวิตในแต่ละวันการอยู่ร่วมกับภรรยาการอยู่ร่วมกับบรรดาซอฮาบะห์ ผมจะยกตัวอย่างหนึ่งนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับบางหะดีษพี่น้องผมมั่นใจเลยนะครับว่าพี่น้องก็คงไม่ค่อยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ดูนะครับ อย่างหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหมวดที่สี่สิบสี่ว่าด้วยเรื่องการอ่านกุรอานของท่านนบี ท่านกอตาดะห์นะครับ รอฮิมะฮุลลอฮ์ได้เล่าว่า แสดงว่ากอตาดะห์เนี่ยเป็นตาบีอีนตาบีอีนก็คือเจอซอฮาบะห์แต่ไม่เจอนบี ฉะนั้นตาบีอีนคือท่านท่านกอตาดะห์เนี่ยได้ได้เห็นท่านอานัสบินมาลิก อานัสบินมาลิกเป็นซอฮาบะห์ ตาบีอีนเห็นซอฮาบะห์ตาบีอีนเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของซอฮาบะห์ กุนตูลีอานาซิบนิมาลิกิน ท่านกอตาดะห์เนี่ยถามท่านอิหมัมมาลิกนะครับแล้วท่านกอตาดะห์เนี่ยก็จะเป็น นักตัฟซีรด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นหนังสือหลายๆเล่ม ที่เป็นหนังสือตัฟซีรเนี่ยจะ บุคคลหนึ่ง ที่จะไม่ถูกอ้างเลยนะครับเป็นไปไม่ได้เลยคือท่านกอตาดะห์นะครับ กุนตูเลอานาซิบนิมาลิกินฉันเนี่ยกอตาดะห์บอกว่าฉันเนี่ยได้ถามท่าน ท่านอานัสบินมาลิกซึ่งเป็นซอฮาบะห์ว่า ไกฟะกานัตกิรออะตุรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเนี่ยอ่านกุรอานอย่างไร ลักษณะของท่านนบีเนี่ยนบีจะอ่านกุรอานแบบไหนนบีจะอ่านกุรอานอย่างไรกอละมัดดัน หรือว่ามัดดัน ปรากฏว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอ่าน แบบมัดดันเนี่ยครับหมายถึงว่าการอ่านลากเสียงยาวหรือสั้นตามกฎการอ่านแต่ละอักษรภาษาอาหรับของอัลกุรอาน นะฮะ ดูนะ คือการอ่านแบบมัดดันก็คือ การอ่านลากเสียงยาวหรือเสียงสั้นตามกฎการอ่านของตัวอักษรภาษาอาหรับของอัลกุรอาน ฉะนั้นท่านรอซูลก็จะอ่านแบบ แบบเป็นลักษณะที่แต่ทีละอายะทีละอายะ ความยาวสั้นก็เป็นไปตามหลักการอ่านของอัลกุรอานอย่างเช่น อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนบีก็จะอ่านนี้ อัลเราะห์มานิรเราะฮีมนบีก็จะอ่านแบบนี้นะครับ อ่านในในตัวอักษร ของภาษาอาหรับกฎเกณฑ์กติกาของการอ่านในภาษาอาหรับ นะครับลากเสียงยาวหรือเสียงสั้นก็ดูว่าตามกฎกติกาของการปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าวิชาตัจวีด ว่าการอ่านยาวสั้นนั้นเท่าไหนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการอ่านของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษต่อมานะครับถัดต่อมาเลยนะครับ ท่านอุมมุสลามะห์ได้เล่าว่ากานันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกตออูกิรออะตะฮูยะกูลูอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ซุมมะยะกิฟูท่านอุมมุสลามะห์บอกว่าท่านรอซูลเนี่ยอ่านเนี่ยเป็นทีละอายะทีละอายะเช่นอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนซุมมะยะกิฟูแล้วนบีก็หยุด ซุมมะยะกูลแล้วนบีก็อ่านว่าอัลเราะห์มานิรเราะฮีม ซุมมะยะกิฟูนบีก็หยุด วะกานะยะกรออูมาลิกิยามิดดีนแล้วนบีก็อ่านว่ามาลิกิยามิดดีนหรือมาลิกิยามิดดีนนานในวิธีการอ่านนั้นอ่านได้สองอย่างนะครับ ฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยบ่งบอกให้รู้นะครับว่า ลักษณะการอ่านของท่านนบีอ่านอย่างไรนะครับฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ย จึงเป็นหนังสือที่อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ควรคู่ผมใช้ควรคู่ก็ไม่ถูกนะครับจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะมีทุกมุสลิมบ้านมุสลิมทุกหลังจำเป็นจะต้องมีหนังสือเล่มนี้ ไม่มีใครไม่อยากรู้ลักษณะของท่านนบีไม่มีใครไม่อยากศึกษาวิถีชีวิตของท่านนบีนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็ inbox ติดต่อมาที่เพจ Mureed TV ได้ตลอดเวลานะครับหนังสือเล่มนี้นะครับรวมส่งแล้วราคาห้าร้อยบาทนะครับ ความหนาของหนังสือเล่มนี้ นะฮะ สี่ร้อยสี่สิบหน้านะครับสี่ร้อยสี่สิบหน้าที่คุ้มเหลือเกินนะครับฉะนั้นพี่น้องที่อยากจะรู้จักท่านนบีอยากจะรู้จักวิถีท่านนบีอยากจะรู้จักถึงถึง การใช้ชีวิตของท่านนบีหนังสือเล่มนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง วะบิลลาฮิตอฟีกวันฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์